ที่ช่วงนึงเจอวิกฤตละครด้วยด้วยไหมพี่หน่อย
ใช่ใช่มันเหมือนแบบเราก็เริ่มแบบ สิ่งที่อยากทำมันมันคงไม่ได้ในสิ่งที่แบบว่าเออเขาต้องการในตลาด
เออ
สิ่งที่แบบมันเป็นฟางที่สุดท้ายที่เราตัดสินใจไม่เอาละมันคืออะไรอะพี่หน่อยถ้าเกิดเรื่องของวิกฤตละครเรื่องหมดไฟเรื่องอะไร
ก็นี่แหละทั้งหมดนี่แหละคือฟางหมดเลย
หลัก
ใช่ใช่
แต่แต่ว่าตัวตัวบริษัทของเรานี่คือยังยังมีไหมพี่หน่อยว่าปิดไปเลย
แม่
เออ
คืนทุกอย่างไปหมดแล้ว
เออ
ๆพี่แคน
แล้วเสียดายไหมคะพี่กับการที่เราแบบว่า มั่นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เป็นเรื่องปกติอะแค่แบบเราทำใจยอมรับอะเสียดายไหมมันก็เสียดายเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ยึดติดว่าแบบต้องสู้ต้องทำเลยก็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 ยอมรับที่แบบเออผิดก็ต้องผิด
พี่เคน เห็นตรงกันไหมคะว่าแบบโอเคไม่ไม่ทำแล้ว
โอ้เห็นตรงกันท่านเขาเห็นด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่แรกแล้วบอกโอ้มันเป็นอะไรที่เครียดเนาะ
อืม
เครียดมันไม่เหมือนเราแบบคือเราเล่นละครเราก็รับหน้าที่ที่เคยบอกเออเราก็บทของเรา รับผิดชอบเล่นตามบทของเราแล้วก็กลับบ้าน
ทำงานละครสบายใจกว่า
โล่งๆใช่โล่งๆอ่ะคือถ้าเป็นผู้จัดมันเริ่มตั้งแต่เลือกเรื่องขายงานหาทีมงานหาคนเขียนบทตามบทตามทีม
ต้องแบกหลายอย่าง
ตามตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เป็นรายละเอียดที่ คือตอนนั้นเราทำเพราะโอ้อยากทำมันแบบมีความสุขนะในการทำงานอะไรเงี้ยตอนนี้ก็รู้ว่าแบบเออโลกมันก็เปลี่ยนไปเรายังแบบอยากไปดูอะไรที่มันอยู่ในแบบ สั้นๆอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเออเราก็เหมือนแบบ
ก็เลยกลับมาอยู่ทางหน้าจออ่ะกลับมารับ
ก็เลย
เราไม่ได้ละคร
ละคร
ใช่มารับละคร
ตอนนี้เห็นว่าสามเรื่องเลยเหรอพี่หน่อย
สามเรื่อง ไม่หรอกเออแบบว่าคือไม่ได้สามเรื่องมาดังในทีเดียวนะหมายความว่าสามเรื่องนี่คือแบบ
ทยอยมา
อย่างอย่างอีกช่องนึงก็บอกว่าติดต่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็จะมาเอาคิวกรกฎานี้
อืม
ในขณะที่อีกช่องหนึ่งก็คือถ่ายอยู่แล้วก็กำลังจะปิดประมาณสิงหานี้ แล้วก็เรื่องต่อไปก็อาจจะปลายปี ก็จะไล่ไล่ไล่ไป
เป็นไงบ้างคะสำหรับการกลับมาเล่นละครในแบบในยุคนี้
กลับมาเล่นละครในยุคมันก็สนุกนะ
ค่ะ
เพราะว่า ตอนที่รับเรื่องอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแบบทันสมัยดีอ่าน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 เรื่องย่อเขาแล้วเราก็แบบเออชอบชอบเรื่องแบบก็เหมาะกับยุคนี้อะไรเงี้ยเรื่องของการ
ค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวค่อยไปบอกกันแล้วกันนะเพราะเขายังไม่ให้พูดนะก็ก็สนุกพอพอไปรับเล่นก็ได้เจอคนที่แบบว่าแบบ
อ่า
น้องๆพี่ๆในวงการที่เราแบบเออได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็น้องๆที่เล่นเป็นรุ่นลูกเขาก็น่ารักกันหมด
พี่หน่อยไม่ได้
มันเป็นอะไรที่แบบสนุกดี
พี่หน่อยไม่เล่นละครมากี่ปีแล้วอะคะ
ไม่ได้เล่นมากี่ปีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสิบแล้วพอมาเล่นทุ่งเสน่หาแล้วก็มาเล่นให้พี่คิงเนี่ยแหละคือ
อืม
สะใภ้สายสตรอง
ค่ะ
แล้วจากสะใภ้สายสตรองก็สามปี
อ๋อ ไม่ได้หายไปนานมาก
ก็ไม่ได้หายไปนานมาก
ตอนนี้พอพอมันมีข่าวว่าพี่หน่อยกลับมารับงานข้างหน้านี่คือผู้จัดยกหูหาเยอะไหมคะ
เออ
เออเห็นผมหนังด้วยใช่ไหมพี่หน่อย
เออมีหนังด้วย
มาแบบว่าไอ้นี่เลย
แต่หนังก็ไม่ได้เล่นเยอะอ่ะก็คือแบบก็ก็ไม่ได้ใช้คิวเยอะอ่ะ
เออ อืม
ก็ก็ก็มีผู้จัดหลายคนที่เขาก็นึกถึงว่าอ๋อเออเออถ้ารับเล่นแล้วก็ก็ก็ ลองดู
บทที่เราต้องเลือกเยอะขึ้นไหมพี่หน่อยหรือว่าเราก็แบบ เลือกแบบอะไรเป็นหลัก
เออ เลือกเยอะขึ้นอย่างเลือกชอบเรื่อง
อืม
ชอบเรื่องชอบเรื่องแล้วก็อย่างเรื่องที่รับ ล่าสุดเนี่ยคือเป็นการพลิกบทบาทเล่นเป็นคนดี
อ่า
อ่า เล่นไลฟ์ติดกันมาหลายเรื่องแล้ว
เออไล่ติดกันมาหลายเรื่องโอ้ยเป็นคนดีอ่ะ
เออแล้วตัวตัวพี่เคนก็คือจะกลับมาหน้าจอด้วยไหมคะพี่หน่อย
พี่เคนเขามีหนังนะ
อ๋อ
น่าจะใกล้ๆแล้วมั้ง
อ๋อ
เขามีเล่นหนังอยู่
แสดง คือพอของพี่หน่อยว่าพอเป็นผู้จัดเราหมดไฟแสดงว่าการเป็นนักแสดงสำหรับเราเราไม่เคยรู้สึกหมดไฟกับสิ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มันเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนเราแบบเราเคยขี่จักรยานได้อะไรเงี้ยเปลี่ยนง่ายๆพอเรามาจับจักรยานอีกมันก็ไปได้มันก็แบบ
ค่ะ
เออ
อุ้ยปั่นถีบสนุกเลย
เออรู้สึกไฟมันกลับมาไหมพี่หน่อย
ตอนเล่นอะเหรอ
อืม
โอ้มันมีความสุขนะมันเป็นความสุขแบบนึงอ่ะ
เออตอนนี้เห็นแบบลูกๆจริงๆก็
มาในวงการ
เดินทางมามาเวเดียวพ่อแม่แล้ว
ใช่ใช่แล้ว
เออ
คนโตก็เหมือนชอบลูกหลานอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างพี่ป้าน้าอาบางคนก็ติดต่อให้ไปทำงาน
เออ
คือถ้าเป็นแบบจ็อบสั้นๆโอเคนะ
อืม
เขาบอกถ้าได้เงินก็ไป
อ่า
อ่า ลักษณะร้อนเงิน
แสดงว่า เพื่อนๆทุกคนก็ช่วย support นะคะ
ใช่คือพี่ป้าน้าอาเนี่ยเวลาเขารู้สึกว่าแบบอะไรที่มันไม่ต้องไม่ต้องแบบใช้เวลาเยอะหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
อ่า
อืม
ติดต่อมา
แต่น้องคุณทำหนังประกวดว่าประกวดหลายประเทศ
อืม
ใช่ใช่คือเขาก็ทำหนังเองแล้วก็อย่างที่เคยเคยบอกนะว่าเขาทำหนังแต่ว่าผลมันเพิ่งออกมาเขาก็จะรอผลว่าแบบได้ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เออ
ก็ก็ดีใจกับเขาเขาก็เป็นเป็นแบบ
ประสบการณ์
ใช่แล้วเขาก็เด็กสมัยเนี้ยแล้วเขาก็เก่งอ่ะเก่งแบบ
ค่ะ
ในการไปเอาหาถ้าเป็นยุคเราอ่ะโอ้เราไปประกวดเนี้ยเราจะส่งงานตัวเองไปประกวดมันเป็นเรื่องแบบ
เออ
เรื่องใหญ่เรื่องยากอ่ะ
คือยากอืม
อันนี้เขาก็แค่เหมือนส่งส่งแบบเรื่องเขาไปตามเมลต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ตอบกลับมาว่าเออได้รางวัลอันนี้อันนั้น
ค่ะ เจ้าเขาจะมาสายประกวดเลยอะครับพี่หน่อยมีถามไหมคะ
คือดูแล้วหนังเขาก็แบบ ก็อาร์ตตัวตัวลูกเหมือนกันนะไม่แพ้พ่อเออก็ชอบแบบคือก็ทำเองทุกอย่างจัดไฟถ่ายเอง
อ่า
เขียนบทเองกำกับเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีจับคุณพ่อคุณแม่มาเล่นบ้างยัง
กับแม่เล่น
อ่า
อ๋อเหรอมีไปเล่นแล้วให้ค่าตัวไหมคะพี่หน่อย
ให้ให้เล่นนี่ก็แบบว่าโอเคลูกแม่ก็อยู่ในหนังเรื่องแรกของลูก
อ่า
อ่า
ดีใจเนาะแทบจะเอาเงินให้ลูกเลย
อ่าเขากำกับ
อย่างพี่หน่อยเองให้คำแนะนำอะไรเขาบ้างไหมคะ
พี่ไม่ค่อยให้คำแนะนำจริงๆ แล้วอ่ะพี่เคนมากกว่าพี่เคนเขาจะชอบคุยกับลูกอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยพี่แค่แบบว่าอ่ะโอเคให้เล่นพี่เล่นปล่อยให้เขาแบบอิสระเสรีในความคิดเขา
อืม ค่ะ อืม
ก็แค่ถามว่าถ่ายกี่วันถ่ายที่ไหนลูกไป manage มานะว่าจะกี่วันคิวแม่ก็ไม่ได้แบบว่าเออเราก็
นี่
แม่ก็ศึกษาอยู่
เล่นตัวหน่อย แต่แน่ใจคืออยากเล่นมาก
ในใจคือแบบว่าโอ้โห เต็มที่เลยลูก
เออเห็นผลงานแล้วเป็นไงคะ
คำตอบเออ
เท่าที่เราเพราะเราผ่านประสบการณ์มามาเยอะแล้วเราคิดว่าเป็นยังไง
คือ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุสิบห้าเขาคิดเรื่องเรื่องนี้ไง
ค่ะ
คือนึกว่าเขาจะเป็นแบบ ใสๆแบบ
อ่า
รักของวัยฮอร์โมนว้าวุ่นอะไร
เออเออเออ
อ่า
อย่างเงี้ยโอ้ยไม่ใช่อ่ะคือการไปพูดเรื่องความความตายครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบอาจจะแบบคนเอ่อหนังที่เขาประกวดนะ
อ๋อ ค่ะ
ทีมงานก็คงรู้สึกว่าเออ คิดเรื่องนี้มันแบบมันกลายเป็นเรื่องที่แบบลึกลึกซึ้งมั้งหรือยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ได้มากี่รางวัลนะคะ
เจ็ด
ว้าว
สำหรับไปกี่ประเทศคะเนี่ยเจ็ดรางวัล
เออ
น่าจะสิบเท่าไหร่กันไม่รู้ไม่ได้นะแต่ได้มาเจ็ดแล้วเจ็ดมันก็เป็นหลากหลายนะเป็นเหมือนแบบผู้กำกับว่าเออเขาก็ได้ ได้เป็นรางวัลให้เขาได้ มีความแบบว่าเออเหมือนมีไฟต่อไป
แต่น้องจูนก็เล่นหนักเหมือนกันคือตอนนี้ทุกคนคือแบบว่า ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
คือ ตัวเล็กเนี่ยเกิดจากว่าเขาติดต่อตัวพี่
อ่า
ให้ไป cast เราก็บอกเออไป cast เถอะเพราะว่าคือเราเราคนทำงานนะเราจะรู้ว่าบางทีเนี่ยเราต้องเรียกมาดูตัว
อืม
แล้วมาพูดคุยกันมันเป็นเรื่องของแบบมันไม่ใช่ภาพนิ่งมันเป็นเรื่องของเสน่ห์การพูดการจาก็ให้น้องคุณไป cast แล้วก็เอาคุณไปเป็นเพื่อนปรากฏว่าไอ้จุนได้ ไอ้ตัวเล็กได้เออพี่เขาก็แบบว่าโอเค
เออ แล้วจุนเขาเขาดูสนใจไหมพี่หน่อย
เอ่อ
จุนกลายเป็นชอบ สนุกเขาแบบเขาก็รู้สึกว่าเออเขาเขาไปต่อบทหรือไปอ่านบทอะไรเงี้ยเขาก็เออไป
ค่ะ
คนพี่ชอบเบื้องหลังคนน้องชอบเบื้องหน้า
เออบางทีเนี่ยก็เขาตัวพี่ก็จะผ่าน
เออ
อ๋อ
แล้วน้องก็เป็นนักแสดงให้พี่
อ๋อโอ้โหเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวสุดๆเลยนะคะพี่หน่อย
แต่เป็นครอบครัวที่แบบ ติดมากอะ
เออ คุณแม่รู้สึกว่าติดเลยเหรอ
เออรู้สึกว่าแบบเออเด็กเขาก็คิดแบบว่าคือ บางทีมันแบบอะไรง่ายๆมันก็สนุกดีนะอย่างเงี้ยแต่ว่านี่เขาก็แบบเด็กสิบห้าสิบหกคิดไปอีกแบบแต่ก็ก็สนุกดีก็เป็นความสุขแบบ
เออ เออโอเค
เดี๋ยวขอแอบถามพี่เรื่องละครหน่อยสามเรื่องช่องอะไรช่องไหนคะบอกได้ไหม
นะ พูดได้เหรอ
ไม่แน่ใจว่า
มีช่องสามช่องวันโมโน
อ่
หลากหลายนะ
อ๋อ
า
โอเคเชิญนิดนึงค่ะพี่หน่อย
พี่อ้อยก็มีไข่เลยนะ
จ้าได้เลย
นะ